ญญากาทำไมถึงนี่สินะ,ะ,ะดาบศักดิ์สิทธิ์ที่หายไปนี่ทุกคนนี่คือดาบศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเวลลิสพวกเราต้องเอากลับไปฉันว่าหยุดดีกว่านะมันดกอันตราย นี่สินะวาเล,ลียซอสโอ้ยเกิดอะไรขึ้นน,นี่มันตัวอะไรอะ่ะข้าคือคอนหลอดผู้ด,ด,ดูแลวาเล,ลียซอส ผมชื่อ Lloyd burg, ลอยฟลาทเวิร์กตัวแทนของบ้านวัลเลอริสรีบถอยออกมาจากบ,บ้านวัลเลอริสเจ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้สินะผมเป็นคนที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะปกป้องเพื่อน,เ,อนเจ้าเจ้ามันจะแค่งผู้กล้าจอมพรอม แย่แล้วต้องรีบเข้าไปช่วยเฮ้ยถ <t une> อยออกไปอย่าเข้ามาเด็ดขาดทุกคนเจ้าปีศาจนี่มันมีกลิ่นไอเวทที่รุนแรงมากไม่นะแย่แล้วให้ตายสิเดี๋ยวได้อไม่ได้จับแน่เลยร้อง้วยนะทุกคนตรงนั้นนี่ถอยออกมาเร็วจอาพวกคุกขาดจอมไม่สมควรทีร่จะจับๆเล่นนี้บอส อแกกำลังทำอะไรของแกไอ้พวกตาดจอมเกล ที่นี่ที่ไหนเนี่ยฝันหรือเปล่าแล้วเธอคนนั้นีน่นี่เธอชอบกินขนมแบบไหนเหรอเฮ้ก็ชอบกินทุกอย่างเลยแล้วทำไมไปอยู่บนนั้นเนาะเร็วจังเลยถ้าใจพูดแล้วก็เรื่องมันคงยาวมากฉันก็ไม่ชอบเล่าซะด้วยเอาเป็นว่าฉันคือต้นตระกูลของเธอแล้วก็เป็นผู้ดูแลของเธอด้วย รีบไปใช้เพื่อนเธอเถอะนะไปว่ายุคไหนบ้านวอลลุนลิคก็มีแต่พวกของกลหยุดเดี๋ยวนี้นะเพื่อนฉันไม่เกี่ยวแน่จริงก็มาสู้กับฉันสิูอ,อ,ยอยากกินขนมจังเลยอ๋อแล้วก็นะมาเล่นกันเถอะเว้บนระดับพิเศษเว้เซเลอดเอลวิสพิเศษสวัสแซนุ พลังนี้มันอะไรกันี่มันพลังอะไรกันเว้ยใส่กฟเฟ้าแเชเว้ยใส่ไฟเว้ยเว่ยฟ้า ที่เป็นขอบปลาแบบนี้หน่อยแน่ไอ้พวกสวัสดิ์จอมปลอมเว้นลบหล้าดาบสักศิษย์ ตาชะมัดเลยเอที่นี่ที่ไหนเนี่ยเออนี่นายตรงนั้นน่ะนายเป็นใครกันแล้วทําไมไมีกินแปลกๆในสุดเพิ่มาทั้งทีนะเลมอนฉันมีชื่อว่าเอลฉันเอ่อนายคงรู้สินะว่าฉันคืออะไรเอ่อก็เอลไงฉันเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของนายก็ได้นะแล้วก็ผู้ดูแลของนายซึ่งแม่นายก็เคยมาแล้ว่ะนี่เลมอน นายแข็งที่ผมช่วยเพื่อนจะถึงแถมตอนนี้น่ะทวันให้พลอยของนายแล้วล่ะไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วค่อยขึ้นไปตอนไหนก็ได้รับพลังของฉันไปซะอะไรกันวานวาเลอริสมีพวกแบบนี้สองคนาที่หรอปกป้องทุกคนนั่นแหละคือหน้าที่ของอัศวินยังไงล่ะฉันเลมอนโกลเด้นแต่ตระกูลของเอลกูนี่เป็นอัศวินจะไม่ปล่อยให้นายทำร้ายใครเด็ดขาดเย่า มาลวจ้าพระเอกน่ะมาตอนท้ายเสมอค<น>ุณสายเลือดเอวบทดที่หนึ่งแสงแห่งการคุ้มครองนี่คุณเจ้าหญิงเอวที่นอนอยู่ตรงนั้นนะ่ะเจ้านอนไปถึงไหนรีบไปช่วยกันหน่อยสิมันเหนื่อยแล้วรู้ไหมรู้แล้วนะ่ะหลังจากจุดกระเล้งขนมเราด้วยนะครับคุณหญิงครับเข้าใจแล้วมาช่วยก่อนเวทมดเจาเลือดเอวมดที่หนึ่งแสงแห่งการคุ้มครอง นั่นแหละคือพวกเราจิตใจของพวกเราที่ไม่มีทางยอมแพ้ไม่มีทางสิ้นหวังขอว่าเราเนี่ยไม่มีทางที่จะแพ้คนแบบแกพูดฉันไม่ได้ออนแอนี่แหละคือจิตใจของบ้านวอลลิส ข้าจะกลับไปให้พวกฟ้ก,กาจอมป้อมคงหมดเวลาของฉันแล้วล่ะทุกคนฉันต้องไปแล้วขอบคุณนะขอบคุณทุกคนมากเลย เป็นเวลาสองปีที่ดีมากๆเอาละฉันต้องไปก่อนแล้วละฝากลาพ่อบ้านแทนฉันด้วยนะแล้วก็ฝากบอกลาอันนาแทนด้วยแล้วก็เฝ้าหน้าฝากบอกลาทุกคนเลยนะลาก่อนุกคนไว้เจอกัน